ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กอบค่ะ Weekly Report Casino นะคะ ครั้งที่ 11 นะคะ ประจำวันที่ 7 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนะคะ พ.ศ. 2559 นะคะ ค่ะ มาที่เรื่องเช็ค Time Attendance นะคะ เช็ค Time Attendance ทุกวันจันทร์นะคะ จะให้ออฟเป็นคนส่งไฟล์การสแกนนิ้วน้องๆมานะคะ เพื่อเช็คเป็นเหมือนคล้ายๆ real time นะคะพี่ก๊อฟเนื่องจากว่าปลายเดือนจะได้ทำเงินเดือนทันนะคะ เน็ตให้เมย์เป็นคนรับไฟล์มาจากทางออฟนะคะ ตอนนี้ที่ถามน้องไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เรื่องของการสแกนนิ้วยังตรงอยู่นะคะ จะรอสอบถามกันอีกทีก็คือประมาณปลายเดือนนะคะ เพราะจะมีเรื่องของการเปลี่ยนกะและเปลี่ยนวันหยุดนะคะ อันนั้นก็จะไปประมวลผลอีกทีปลายเดือนนะคะ เพราะว่าทางเชียงรายก็จะเป็นคนส่งรายงานมาให้นะคะ ว่ามีอะไรรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะคะ รวมไปถึง OT นะคะ ก็จะมาเอามาเช็คเทียบกันกับ Time Attendance ตัวสแกนนิ้วนะคะ ค่ะ แล้วก็ของอาทิตย์นี้นะคะ เนทจะทำเรื่องของสลิปเงินเดือนที่ทางอ้นและน้องๆพนักงานทาง แม่สายนะคะต้องการนะคะ ตอนนี้ก็จัดทำนะคะ ไปบ้างส่วนหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่เราจะต้องพิมพ์มีการพิมพ์ manual นะคะพี่ก๊อฟมันก็ต้องมานั่งพิมพ์ ชื่อนามสกุลทีละคนนะคะ เรื่องของฐานเงินเดือนนะคะ อันนี้ในกำลังจะทำคาดว่าน่าจะเสร็จทันนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าในการกรอกเรื่องของรายรับรายจ่ายเนี่ยมันก็ เรื่องของฐานเงินเดือนมันนิ่งนะคะ แต่เรื่องของการหักหรือเรื่องของการ ได้ OT นะคะ รายได้รายรับเนี่ยพวกนี้รายละเอียดพวกนี้เราต้องเป็นคนกรอกเองทุกเดือนนะคะ ซึ่งมันปริ้นออกจากระบบ payroll เหมือนที่ฮิวโกไม่ได้นะคะ ดังนั้นก็จะต้องจัดทำงานอย่างเงี้ยทุกเดือนนะคะ ส่วนเรื่องของสรรหานะคะพี่ก๊อฟ เรื่องของสรรหาเนี่ยเน็ตก็ ของอาทิตย์นี้นะคะอาทิตย์ 7-11 พฤศจิกายนเนี่ยนะคะเน็ตก็สรรหาไปได้ 5 ท่านนะคะ ส่งไปให้อ้นแล้วนะคะ เมื่อวันพุธนะคะ ก็ เน็ตเดือนนี้เน็ตเพิ่งหาได้ 5 คนนะคะ ก็เหลืออีก 10 คนนะคะ ถ้าตามยอดนะคะ แต่ก็จะสรรหาให้เรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ Weekly Report ของคาสิโนไม่มีอะไรแล้วค่ะพี่กอบขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ